คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยัง
อ่าทั่วโลกทั่วประเทศครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าจะเป็นแอดยิมหรือว่าแอดไอแอดแตงโมนะครับเนาะครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อวันอาทิตย์วันที่สี่
โอ้แต่ ว่านไปกดอายุแตงโมกด
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับงวดที่ผ่านมาครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะครับวันที่วันมา
แม่ภาษาอังกฤษทางอยู่ก็พอเสียที่ตึงแหลกได้หลาย
ครับปู่ตาให้โชค เอฟ ซี ทางจังหวัดขอนแก่นครับทางเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับเนาะอำอำเภอหนองเรือครับว่า
เพื่อน้องเรือจ้ะ เพื่อน้องเรือจ้า
ถือเบิดหมู่บ้านก็ว่าได้ครับแล้วครับคุณแม่เพิ่นก็ได้โทรบอกพี่บอกน้องอยู่ทางกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะได้โชคได้หมานครับกับศูนย์เก่าปู่ตาครับหรือว่าท่องเก้าสิบหาบเนาะครับเนาะท่องเก้าสิบหาบปู่ตาปู่ตาให้โชคโชคถือสนั่นหวั่นไหวครับเกือบสามสามตัวเนาะครับแม่ไปสามตัวบนก็เกือบเนาะแม่เนาะครับหกศูนย์ก็ได้มันไปอยู่ทางหน้ากันมาอยู่ทางท้ายเอาสามออกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับคือเป็นตาสะอ่อนปูว่าเอาซ้ำนี่พ่อละเย้มาสั่นอ่างวดนี้แหละครับปูสิให้บนให้ล่าง เอฟ ซี นะครับเด้อครับอ่าครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นได้โชคได้หมานแล้วครับใจฮ้อนหลายครับญาติบ่ได้มาหาปูครับ <laughs> มากกว่ามือของตั้งใจไว้ตามที่จริงว่าสิมาแต่ว่าวันอังคารแม่นบ่แม่อ่ามื้อนี้พึ่งวันอาทิตย์ครับใจฮ้อนหลายญาติบ่ได้มาอ่าครับก็มาติดตามอ่าไปพร้อมๆกันครับว่าคุณแม่เพิ่นจังไดคือใดกับปูครับคุณแม่มาเที่ยวที่ใดครับเนี่ย
เดี๋ยวที่หกแล้ว
เที่ยวที่หกแล้วอ่า
ที่เจ็ดแล้ว ที่เจ็ด
อ่าครับผมอันคุณยายคุณค่อยมาที่แรกกันบ่ครับนี่
ยายนี่ก็มาหลายเที่ยอยู่
ครับ หลายเที่ยวแล้วโอ้
มาแต่เริ่มแรก
เริ่มแรกครับอันนี้ขออนุญาตได้แม่เด้ออันนี้คุณแม่ยังครับแอดยิมขอถามหน่อยครับ
แม่มาลีจ้า
เออคุณแม่มะลิบ่มีสระอานตัวนี้ <laughs> ครับคุณแม่มะลิบ่มีสระอาเนาะครับเนาะ
บ้าน นั่งมอลีน่ะนะ
ครับผม <laughs> ครับคุณแม่มะลิบ่มีสระอาปูทวงดูตะนายเอาเยี่ยมคือบ่มีสระอาเอาซั่น
ตะกี้
เออ
ตะกี้โอนเงินให้เสียเอกประจำ
ครับผม
ให้แม่คู่ก็ให้
ครับครับโอนมารวมบุญนะแม่เนาะปัจจัยครับอ่าครับผมคุณแม่เพิ่นเอาไปมาเพิ่นก็เลยฝากผ่านมาทั้งช่องยิ้มครับร่วมบุญร่วมกุศลกับยิ้มมาระยะโดนแล้วล่ะครับอ่าเป็นลูกหลานของปู่มาโดนแล้วครับงวดนี้ได้แขนแขนงวดก้อนนั้นได้ป่ะแม่
ใส่จ้ะ
เอางวดก้อนก็ได้สองงวดซ้อนแล้วครับพี่น้อง
เปิดก่อนก็มา
ครับอ่า งวดก้อนก็มาเนาะครับเนาะงวดก้อนเห็นคุณแม่เพิ่นมาเอาปลาสมมาฝากยิ้มอยู่ได้งวดก้อนก็ได้ครับคุณแม่ท่านที่สองซื้อวางได้ครับคุณแม่
แม่สมานจิต
คุณแม่สมานจิตครับอ่าครับอำเภอหนองเรือกันนี่เนาะครับอันคุณแม่ผู้ที่สามนี่เด้ครับผู้งามนี่
จารุวัน
แม่จารุวรรณครับผมอ่าครับอันนี้คุณแม่นี่ดีครับ
จารุวัน จารุวันคนเชียงสาที่ส่งซื้อ
ครับคุณแม่ประยุนนะครับเนาะอ่าครับ
ที่โอนเงินให้เพิ่นประจำจารุวันคนเชียงสาประยุ่นเขียวหนู
โอ้ ครับจำได้แล้วแอดยิมจำได้แล้วครับอ่า
ใจมานำมาลีนี่ล่ะเพราะเพิ่นให้โอน
ครับแมนอยู่ร่วมร่วมมานํกันเนาะครับแอดยิม
ลูกสาวเป็นคนโอนลูกสาวอ่ะ
โอ้ครับอ่าครับผมครับนี่แหละครับ
แต่ก็ส่งสลิปให้แม่แม่ก็ส่งต่อ
ด้วยการสร้างบุญ ครับสร้างบุญกับองค์ปู่ครับผมปู่ก็เลยบุญปู่ก็เลยขึ้นบุญให้เพราะว่าช่วงนี้กำลังสร้างพระมหาเจดีย์ปูลี่เนาะครับเนาะแล้วก็สร้างควบคู่กันครับก็หลายวัดหลายว่าครับทั้งหอฉันทั้งอ่าวัดอ่าสาธศาสนุบลวรารามก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ่าเหลือแต่วันที่เจ็ดเออวันที่เท่าไหร่ก็แต่โมงวันที่ห้านี่เนาะครับที่แม่ครู่จะเฮ็ดต้นผาป่าไปว่าทั้งวัดเพิ่นอยากได้ถนนว่าซั่นว่าครับก็รอติดตามเนาะครับเนาะว่ายอดสิได้เท่าใดครับมื้อนี้ครับอันงวดนี้มีตัวมักไปตั้งแต่ปูอ่อนไอ้ไหมาเนี่ยคุณแม่ มักคือยิ้มไป
ฟังฟังเบิ่งก็ส่งมักอยู่
เออส่งๆเรามักอยู่ ตัวไหนคุณแม่ ฮะ
ส่งมากันมาสิบเก้าสิบเจ็ดนั่นล่ะ
มักสิบเก้าสิบเจ็ดเอ
แต่ว่าแต่ว่าว่าได้หยิบลอตเตอรี่ดอกจ้ะ
อ ครับอย่าลืมนะครับเด้อเพราะว่า อ่าปูบอกแตงโม งวดนี้เสียได้หลายกว่าเก่าให้แตงโมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับสิบเจ็ดครับ
แตงแตงโมแตงโมหยิบไปจ้ะ
อ่า
ยังค่ะ
ครับแตงโมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะครับหมู่บ้านว่าหยิบเลยว่านี่เขียนหยิบแล้วครับผมเออ ครับหาตัว เอฟ ซี ครับผมเออการทวนบ่ดี
บอก บอกเลยนะจ้ะ
ครับบอกก็ว่าบอกก็คือว่ายิ้มก็ว่าจัดไปยิ้มก็ว่ายิ้มไปแล้ว
ได้ก็ว่าได้จ้ะ
ครับผมเออครับผมอ่าครับก็คือสิบเจ็ดเนาะครับเนาะสิบเจ็ดก็ระวังให้ดีก็คือเจ็ดศูนย์ ครับพี่น้องอ่าสิบเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ปูมันสิมักเป็นจังซี่เฮาก็ฟังคำเว้าคำจาของปูดีๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาตัวใดมันดัง ปูว่างวดนี้ล่ะเลขสิออกเลขดังเนาะครับเนาะอ่าตัวใดมันดังตัวใดมันซื้อยากครับอ่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอา
เอออกตัวนั้นเพราะว่า
ครับผมอ่า ครับตัวใดมันดังปูว่าสิออกตัวนั้นว่าซั่นว่าอ่าเฮาก็พิจารณาเอาครับขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับเด้อที่เดินทางมาครับร่วมบุญร่วมกุศลครับได้โชคได้มาแล้วครับอยู่ไกลปานใดกะมาเนาะครับก็ขอให้บุญกุศลที่ได้เฮ็ดร่วมกับแม่คู่หอมหวนกับปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวครับก็ขอให้สุขๆมันๆครับอ่าท่านซำนี้งวดสิมาให้ได้เป็นล้านๆเท่าเด้อแม่เด้อให้เงินล้านแตกคือปู่ตาเฮาครับผมโอ้ยยิ้มมาสะอ่อนหลายเงินล้านปู่อันก้อนใดมายิ้มเอาฟาดหัวตลอดล่ะ <laughs> เอาโชคเอามันยิ้มก็ได้บายคือกันเงินปูก็ได้ <laughs> ครับนี่ตานี่แหละครับบุญบารมีครับอ่าบุญบารมีบุญเฮ็ดบุญสร้างบ่คือกันอ่ายิ้มกับแม่ครู่จังซี่ก็อยู่นํกันตลอดกับแตงโมจังซี่แต่ว่าได้ก็ได้บ่คือกันครับเออเพราะว่าบุญเฮาบ่ฮอดเงินล้านครับได้เงินแสนก็เอาดอกแม่ยิ้มก็ได้เนาะแม่เนาะครับอ่าได้เงินแสนก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับ
โอ้ยได้อยู่ก็ได้เทียละหลายแสนก็เป็นตาพอใจอยู่เด้
ครับได้ทุกงวดครับได้น้ำปูนี่ได้ทุกงวดเลยครับสี่หางวดซ้อนแล้ว
ได้อยู่น้ำปูบ่อืดกินดอกแม่นบ่
ครับก็พอได้อยู่ได้กินได้ใช้
บ่คือไปเมืองนอกดอกแม่นบ่ได้ยินข่าวอยู่เด้เด้
ครับบอกกับว่าคือไปเมืองนอกครับไปเมืองนอกนอกยี่สิบกว่าประเทศครับก็มีแต่พอได้อยู่ได้กินครับอ่าแต่ว่าอยู่กับปู่ก็ครับเหลือใส่เหลือกินบุญละครับอ่าครับผมก็ย้อนบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาแล้วก็ถึงแม่ผู้หอมหวนเฮาที่เพิ่นเป็นร่างทรงผู้ใจบุญเนาะครับเนาะร่างทรงผู้ใจบุญพาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศประเทศได้เฮ็ดได้สร้างครับก็หลายวัดหลายว่าได้สิพาไปครับวันที่ห้า ก็สิไปวัดสาสนุบลวรารามเฮ็ดถนนเข้าวัดว่าซั่นว่าครับเอ่อพระทางพระอาจารย์เพิ่น
พระอาจารย์กำครูว่า
อ่า ครับพระอาจารย์กรรมครับซื้อชื่อว่าพระอาจารย์ดวงดีครับผม ครับผมเอ่อเพิ่นอยากอยากได้ถนนเข้าวัดว่าซั่นกะวันที่ห้าสำหรับวันที่วันที่สิบครับจะเป็นครับของวัดที่สร้างพญานาคปู่อนันตะสิบเอ็ดเสียน
วัดใดก็คือนั่น
ครับวัดแก้วสว่างครับอยู่อำเภออ่ากุดจับ
กุดจับ
ครับผมวัดแก้วสว่างครับเออแบบเพิ่นตื่นเลยเอ้าต้นผาป่าสิมาได้ว่าจังไดว่าซั่นว่าครับก็คือว่านั่นเนาะครับเนาะปู่เพิ่นลั่นวาจาไว้คือแม่ครูเพิ่นได้จุดธูปอธิษฐานขอกันมีโชคมีหมานหกล้านแตกว่าซั่นเอาไปมาได้เก้าล้านครับพี่น้องนี่แหละครับของบุญของ
ผู้ได้หลาย
อ่าครับผมนี่แหละครับเออเป็นบุญเป็นกุศลของเพิ่นครับบัดนี้เพิ่นก็ต้องลั่นวาจาไปแล้วเพิ่นก็ต้องอ่าไปตามคำอ่าเพิ่นบอกไว้ครับผมแล้วก็วัดพระแท่นวัดพระแท่นวันที่ใดเกี่ยง วันที่สิบสามเนาะครับเนาะวัดพระแท่นวันที่สิบสาม
เหียน
ครับผมอ่าครับก็เบคู่เคยผ่านไปทีนึงแล้วครับอ่าวัดพระแท่นก็คือวัดบันแดงเนาะครับวัดหลวงปู่พิบูลครับเพิ่นเป็นสายเดียวครับองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับก็ไปเบิ่งวัดเพิ่นก็คือองค์ปู่ทั้งหลายเนี่ยครับเพิ่นนั่งอยู่ในน้ำแม่นเบิดเลยครับองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาองค์ปู่บุญคุ้มครับมีเบิดครับแล้วก็อ่าอยู่นํกันในอ่าวัดพระแท่นครับเพิ่นที่สร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะครับเนาะครับอ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณ
ประมาณ
เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดยิมแอดแตงโมแอดไอครับจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกะกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่ากะอย่าลืมตัวที่ปูให้เกตแตงโม งวดนี้เกตแตงโมได้แสนว่าได้หน่อยซั่นปูว่าครับปูใช้ได้หลายก็เก่าครับก็รอติดตามเด้อครับเด้อครับหมู่บ้านที่มันรักเพิ่นสั่งสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ง่วงๆอยู่บ่บอกยิ้มเด้แต่ว่ายิ้มก็เหลียวเบิ่งอยู่อ่าอ่าสิเอาแขนๆมาซั่นว่าอ่าก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับผม
เอาโลดเสียปูได้โลด
ครับแม่ไปยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เฮ้ยรอถามปู่ก่อน
รอถามปูอยู่จ้ะ
รอถามปู่ก่อนแม่นบ่
ความมั่นใจน้ำปูก่อน
ความมั่นใจอยู่น้ำปู่ให้ปู่ย้ำว่าสิส่งค่าน้ำมันเท่าใดมื้อนี้ได้หยังมาฝากปู่เนี่ยคุณแม่
ได้ ปลาได้ปลาเซน
โอ้ปลาเซียนที่ปลาเพิ่นแล่ไว้แม่นบ่ครับ
จ้าที่กินนั่นล่ะได้ปลา
ครับแซ่บอยู่ครับแล้ว
ปลาเซนแล้วก็ปลามักซึ่งเป็นปลาสีน้ำปลานิ่นก็มี
โอ้ครับปลานิ่นมักปลาหยังนี่เนาะแม่เนาะ
แม่เพิ่นก็ได้พักได้หยังมาแม่นั่นได้ปลาแดกมาปลาแดกกับสุ่ม
โอ้ครับครับให้โชคโชคมันโอ้ได้ปลาร้าพร้อมเออปลาแดกพร้อมได้สมปลาพร้อมสมผัก
ได้สมพักมาแม่นี่ได้สมพัก
โอ้สมผักยิ้มเสียนซิมแล้วแซ่บอยู่ครับสมผักกันกาเขียวแม่
นี่แม่นี่ได้สมพักพักนั่นของแม่นั่นของแม่เป็นปลาแดกของแม่เป็นปลามักกับปลาเส้นกับปลาเหยียบ
ครับผม ครับ ครับ อ่าครับผมครับผม
ปลาเหยียบมาสองถุง
ครับสุดก่อนได้สมเนาะครับมาฝากปูครับโอ้แซ่บแซ่บสมปลาตะเพียนนี่แม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับปลาตะเพียนเคียนครับมันแซ่บครับขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาอ้าวคุณยายมะลิครับสวัสดีครับครับคุณยายมะลิช่วงมานบางวัดนี่
อันยังมีมะลิอีกอยู่ติ
หมานอยู่
ได้จักแสน
นี่ก็มะลินี่
ได้จัก สองสามแสน
โอ้อ่าเอาทั้งนี้บาทนี่ แม่นหายิ้มดูพอดีตั้งกล้องพอดีครับอ่าเอาจังหน่อย
ก็เด็ก แม่นหยัง
อ่า
เจ้าของได้เป็นนะ
โอ้ อ่าสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
อันนี้ก็คุณแม่มะลินะครับคุณยายอยู่มะลิเพิ่นก็อยู่จังหวัดอุดรครับบ้านอยู่ข้างกันกับปูครับอยู่แถวนี้มีแต่คุณยายแหละครับถือตลอดปีถือทุกงวดครับผมถือทุกงวด
ได้แต่น้ำหน่อย
ครับ
เราอยู่ไสล่ะ
คนบ่หลาย
ครับเอานี่ครับสวนเราครับสวนเราครับมองนี่ครับครับ
มีสวนออกมาเมื่อกี้นี่ก็ย่างมานี่
ครับมองกี้นี่ครับ
เออ
ได้ยินแต่ว่ายายบ้านอยู่ข้างปูข้างปูนี่
อ่า ครับข้างปูนี่แหละครับอ่าครับได้ตลอดครับงวดงวดหนึ่งงวดหนึ่งว่าถือหาหกแสนนี่แหละครับหกทุ่มพวกผมนั่งกันเดี๋ยวนี้น้ำปูนี่ขี่รถมาดีใจหลายหมจักความอยู่นอนกับบ่หลับนี่แหละครับคุณยายมาลีถือทุกงวด
เออนี่ล่ะ นี่ล่ะ เห็นได้ ตื่นแม่ ยายผู้ก็ตื่นเอาผู้ใดขึ้นมาดึกแท้
ครับวันที่เจ็ดมีลงท่านบ่นี่วันที่เจ็ดนี่วันที่เจ็ดมีขวัญยาวเด้คุณยายมาลีเฮ็ดหยังมา
มื้อใด เอาหยังล่ะ
จะแล้วแต่คุณยายครับ
เจ้าอยากหยัง
อุ้ย
เจ้าอยากขอสิเฮ็ดมาให้กินเอาแตงโมเจ้าอยากหยัง
บ่ละครับบ่ละครับ ครับปัญญาคุณยายคุณยายเราก็บ่ค่อยแข็งแรงอ่า
บ่แข็งแรงแม่มีแต่ลูก
ครับคุณยายบ่แข็งแรงเนาะครับเนาะอ่า
ลูกเต้านุ่มมาต่อย
ครับครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟ
ฉีดยาออกซีกับกระดูกพูน
ซีสายบุญทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับ
เจ้าอยู่นำบ่
เนอะ
ได้กันทั่วหน้าครับอ่าบ่ถึกตั้งแต่เสาหัวนะครับเนาะงวดนี้
มีสองคน สามอยู่แต่ว่าเขาก็อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ล่ะ
ก็อย่าลืม งวดสิมาสิบเจ็ดของแตงโมเด้อครับเด้อ
เออ
ปูประท่านโชคให้แตงโมก็คือหนึ่งเจ็ด
นี่อันนี้ผู้ที่สองนี่พาแม่มาเสาร์อาทิตย์
ครับ อ่า ครับคุณยายมะลิรายงานตัวจักบาทเนี่ยมาบอกกับยิมดิอ่า
เว้ากับหยังล่ะหยังล่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณยายนี่แหละครับคุณยายมะลิตัวจริงนะครับเด้อครับที่ว่าอยู่ข้างปูครับถือทุกงวด
เออ อยู่กลาง กลางปูเด้อ
อ่างวดนี้มักตัวใด
งวดนี้ติ
ครับ
มักสิบเจ็ด
มาคุณยายเขามักสิบเจ็ด ครับผมคุณยายมักสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ
นะ มักสิบเจ็ด
เออ
แล้วก็มักเจ็ดศูนย์
มักเจ็ดศูนย์เอา
แล้วเดี๋ยวหาเจ็ดศูนย์ยังบ่ลืมเด้
ครับ
ของอัน
บ้านเลขที่ ห้าเจ็ดศูนย์
หาเจ็ดศูนย์
ยังมักอยู่คือเก่า
ข่อยนำคือเก่า
เด้
อันเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเจ็ดข่อยนำมาจากปีแล้วเจ้าว่า
โอ้ยตัวมักของคุณยายเนาะครับเนาะ
มา
ครับของมักอ่าสุกๆมันๆเด้อคุณยายมาลีเด้อ
ของมา แต่ว่างวดนี้ข่อยบ่ได้หลายข่อยแล่นน้ำแปด
ครับ ครับ บ่เห็นบ่เห็นหน้ายิ้มมันเมื่อใดกินข้าวบ่แซ่บว่าซั่นว่าต้องมาเบิ่งก่อน
แล่นน้ำแปด
ครับมาสวนต้องมาเบิ่งหน้ายิ้มก่อนค่อยกินข้าวแซ่บว่าซั่นว่าครับก็ขอให้คุณยายมาลีคุณยายมาลีอายุจักปีแล้วครับนี่
น้ำแปด น้ำแปด ห่วยเจ็ดสิบเก้าแปดสิบปีนี้หรอวะ
ปาดอ่าหลักแปดนะครับเนาะแปดสิบปีนี่ครับยังแข็งแรงอยู่
เขาแปดสิบนี่ล่ะ
ครับผมยังแข็งแรงอยู่ครับก็ขอให้คุณยาย
หอบหืดก็มีมะเร็งปากมดลูกก็มีมีเมิดลูก
ครับ อ่าอยู่น้ำยิ้ม อยู่ข้างๆนี่ครับอายุอายุเป็นร้อยๆปีเด้อคุณยายเด้อครับงวดสิมาไก่เงินล้านแตกครับเงินล้านแตกอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้นะครับเด้อครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
สาธุ ไปนี่เด้ ลูกก็ให้ไปคอยก็ไป